Ты куда пошел?
Пойдет, пойдет.
Ну ты умеешь, да, получается? Что тут уметь, да?
Что тут уметь-то?
Ну просто человеку что-то это самое пока тяжело.
อืม อืม
Выкинь вот деньги, no come back, бля.
อืม
Вот деньги come back, go take.
บูบูลามิน พัง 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 บูบู
Артур поймал.
บูบู
Артур убежал.
อืม
И раз. Я боюсь. Я слишком тяжелый.
เนี่ย วากีวากี Нет, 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 кong человек. Ну, машина.
หมดของหัว อันนี้หัว ยาลงมาจากเขานู้นนะคะเมื่อกี้ ตัวคาชูอิกาฮากิวากิได้มาเนี่ย ตัวประยศ
Алису пропусти. Ну, ну, ну. А по по, да, да.
Вырубай.
What?
А?
What?
А Артур где? Артур убежал.
ค่ะ หลังจากที่เราไปเดินเล่นบนภูเขาแล้วก็พาน้องอาตุตไปเล่นของเล่นแล้วนะคะ ยากับน้องอาตุตและก็สามีก็มานั่งกินข้าวในร้านอาหารกันนะคะ ส่วนยาก็ได้เป็นเมนูต้มยำกุ้ง ส่วนรามินก็ได้เป็นซุปเห็ดและก็สลัดกุ้งนะคะ ส่วนน้องอาตุตก็ได้เป็นปีกไก่บาร์บีคิวค่ะ ในร้านอาหารก็จะมีที่เล่นสำหรับ ให้เด็กน้อยเล่นนะคะ ส่วนยากับรามินก็ทานข้าวไปให้น้องอาตุตเล่นไปนะคะ หลังจากทานข้าวเสร็จยากับรามินก็จะกลับบ้านกัน แล้วก็อาบน้ำนอนนะคะ ยาต้องขอโทษพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะ ที่ยาไม่ได้ลงคลิปบ่อยๆ เพราะทุกครั้งยาจะลงคลิป หนึ่งคลิปต่อวันนะคะ หรือว่าสองวัน ต่อหนึ่งคลิป แต่ตอนนี้ยาก็ไม่ได้ลงคลิปบ่อยเกินไป ยาต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ยังไงก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ช่วย กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ยาขอบพระคุณมากค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมาตลอดนะคะ ยาก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองร่ำรวยสุขภาพนะคะ ค่ะ หลังจากนี้ก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ
Новый поке какой-то. Я такой не пробовал. Это поке? Это же не кушать, да? Нет, это не кушать. А, это вермишелка.
Вкусно?
Попробуешь?
Нет. Мама, я хочу кушать.